สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสบายดียามเช้าพี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เขามาหับชมมื้อนี้บ่ดาวเพิ่นก็สั่งหินพี่น้องเอ้ย
เพิ่ม
ราคาเท่าไหร่
สองพันสี่
สองพันสี่นะเบิ่งก็เด้อ อืมพี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นก็มาเฮ็ด นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ใกล้แล้วละใกล้จะ สำเร็จแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะล่ะพี่น้อง แม่น <laughs> ใส่เหล็กหลาย เปลืองน้ำเหล็กเมื่อวานนี่ก็ไปเอาเหล็กสองสามรอบพู้นพี่น้องเอ้ย มาใส่ เพราะว่าอยากให้มันหนาแน่นเนาะพี่น้องเพราะว่าเราสิได้อยู่ไปอีก หลายปี อืม เพิ่นก็มาส่ง หิน กองซ้ำที่พี่น้องเห็นน่ะสองพันสี่พี่น้องเอ้ย เชฟมาหน่อยก็มาเลยพี่น้องผู้อยู่กกเสาผู้ตะกอดอยู่ผู้ <laughs> นิดหน่อย
เด้อ
พอได้กับเขาคั่วพี่น้องเอ้ย ทอดปลาทู อืม
เปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนหลายสีแบบนำนำกัด
บ่ กินแต่ซี้นบ่
<laughs> คือจะซีดอะไรกับโบโบคัก
ชิม เดี๋ยวนะ กำลังตำบักแตงป๊าดสีสันตำบักแตง
อื้อหือ
ตามเห็ดแจ่วเด้
ตำเป็นแจ่วเลย
อืมมันบ่หลาย
เด้อ
อืม
เด้อฟันเปล่า ปลาทู
เอาเอา
ยังวะว่าใส่ได้เดียวคือเด็กเข้ม
คือน้ำมันโหดเลยแท้
เป็นโทษจมอีกแล้ว
เค็มอีกแล้วบ่ บ่เป็นหยังว่าสิเกลือ
เมียเห็ดกินเค็ม
เกลือข่อยบ่อึดว่าสิ
คนกินละกินเค็มบ่ได้
เออเขาบ่มักเค็มเนาะป้า
กินบ่ได้เลยล่ะยังกินคือเก่า
ตำบักแตงพี่น้องเลย
เปิดน้ำบ่
แซ่บแซ่บ ตำยำได้ก็แซ่บนั่นน่ะ
เช้าๆนี่โอ้ยคันไปปานนี้นะคุณหมวย หอนท้องว่าบ้าไปแล้ว <laughs> มันเผ็ด
คือบอกว่า
เปิด
เปิดอะไรไหม
เปิดแล้ว เออ เอามันคือบ่มาเถอะ
อ้าว
น้ำลงหมดจ้ะ
เอาก็นึกว่าอันได้เป็นหยังสิเสียเงินอีกแล้วกำลังคิดในใจ ให้กระสอบไปวางบ่เฮิงนี่ เออทางเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย
เป็นมาอีกแล้วบ่ดาว ทุกคนเคี้ยวแท้
อืมยัง คือใหม่แท้เหี่ยว โอ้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  พลิกก่อนพลิกก่อน
ปง
เบิดแล้วสะ
เบิดละ
อายุมาตำแตงนี่
บ่เอาดอก
แม่มาจะจับจักหน่อย
อันตรายแล้วเบิ่งเป็นสีสันแล้วกินเอาบ่ได้
อันตราย
เออคือใหม่กุ้มๆใช่เนาะบัดนี้ โอ้โอ้โอ้พลิกพลิกพลิก
สีสันอันตราย นะ
เพาะกันอยู่นอกเลยบ่เนี่ยเอ้า
มาเด้อมาเด้อล้างมือเด้อ
กินข้าวกินข้าว
กินข้าวจ้า
เซมากินข้าว เซมาหน่อยผู้พี่น้องผู้
มากินข้าวลูกหลานมากินข้าว
เคย พอเพิ่นผู้กำลังติด
เอา
ใกล้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยใกล้สิแล้ว
ไข่เป็ด ไข่เป็ด
จักหน่วย
เมื่อละผัดมันมันผักออกมันเป็นไข่ขาวก็เลยเอามาต้ม
อืม นายนายกับน้ำเมา ตื้อ
ล้างมือมาเด้อเฮ้ย
เออฝนจะตกเลย
เนาะคือพ้นจากตกนี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศครึ้มๆแหม
เพราะว่าหนาวหนาวรอบนี้มันมีฝน
นะผู้ ครึ้มๆเนาะ บรรยากาศสีครึ้มๆมื้อนี้
ว้าว้า ว้าว้า
เพิ่นน่ะอาเพิ่นพี่น้องเอ้ย กำลัง
เจ้า
เดี๋ยวไปป้อนข้าวเด้อลูกเด้อ
ฮะ ยี่สวยจีขึ้นมานะบัด
อ๋อกินข้าวก่อน มาพี่อย่าเรื่องมาก
ก็แจวสิ
ตื่นมากก็คือนักเรียนพ่อแม่อยากกินเก่า
ให้เซมากินข้าวบ่
มาพี่แม่พี่หา
จ้าสิกินหยังพี่น้องเอ้ย
ไก่
โอ้เอาขอนปีมากินข้าวนำเรามันติดแอวเรา
ไก่ไก่ไก่ อ่ะ
คอนปี
กินข้าวเด้อกินข้าวเช้า
เด้ อ กินข้าวเช้านำกันเด้
สวัสดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อแซ่บแซ่บ
อ
เสียมาแต่หยอกหยอก
ไอ้เชมา ตลาดน้อยบ่มาได้มื้อนี้
ไม่ใช้ไข่นะ
น่ะไข่
หมดแล้วว่าแต่ในมือ
ตลาดน้อยยุดเด้ใช่ไหมเลย
อืม
ก็แล้วแล้วตลาดน้อยยุด
ลงมาเฮ้ยลงมา
กินข้าวห้องพ่อมาได้ไหมห้องพ่อกินข้าวไหม พ่อกินข้าวห้องอยู่บ่เคยห้องอยู่บ่น่ะ <laughs> ไอ้เชมาเอ้ย
แล้วแล้วจ้านะ
เออประเทศน้ำแดงแม่พูดว่า <laughs> เออ
หากระเห็นบ่
น้ำอยากบ่
อืม
กินข้าวก่อนกินก่อนอย่าเห็ดนะนั่น น่าแม่ตีได้นี่
น่ๆๆให้ข้าวหมดลูก
ของหยัดเขาพี่ลึกเนาะ อืมไข่มันก็กึ้มบ่ลงนะมันก็แค่แหละ
พูนอยากกินน้ำแดงพูนแล้วบาทนี่จะเอาน้ำแดงหรือน้ำเขียวเนาะ
ขอน้ำปลาเด้อ
เอาโลดเอาโลดเย็นกินโลด เอาสีใดเอาสีใด อีแม่พูน
เอาที่ไหน
เอาสีใด
บ่กินเดี๋ยวมื้อเลย
สีใด เอาสีใด
สีนี่ว่าซั่น
น้ำบุกินข้าวเรากินนมบนกล่องนั่น
อืม
เอาสีไหน
สวยๆพุ่นล่ะตะเที่ยงบ่
สีนี้
อืม
สวยๆเผื่อ อยากกินเต่าแม่เลยแหละ
อืม
หมูจักกินเนาะ จักไปพากินน้ำมันหลดได้ เอา
กินถ่าเด้อกินถ่าเด้อ
บ่ถ่ากินได้บ่
อืมบ่ถ่ากินละ
แล้ว หิวกินข้าว
โอ้เราแหลกยังหั่นเนาะในกระปุกแล้วน่ะ
กดนกเลย
โอ้ยหาย นกหนู
จับ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
มันเห็นอยู่นะหักเห็นเห็นกาบมันเบาะอยู่ได้หักเห็นลูกมันมากิน
ข้าวเราก็บ่ได้มีหยังหลายแล้วพี่น้องมีตำแจ่วมักเล่นแล้วก็ทอดปลาทู
เด้อพี่น้องเด้อ
ไข่
ไอเป็ดน้องเซมาเพิ่น
ไข่เป็ดเซมาหน่อย ไปแล้วพอเซมากะ ข้าวมันยาเป็นร่วมพี่น้อง
ท่านว่ากันนอน
ทำหน่อยก็นอน ตอนเที่ยงจังอาหารดีพี่น้องเอ้ย ก้อยภาพยนตร์
จะเป็นอะไรดอกนั้นกันนะ ปรุงเอาเองเด้อ ซิมซิม
อยู่
โอ้ยมันบ่ยากดอกอันมาตอกตะปู หามออกมานั่น แล้วก็ก็แล้วก็มาตั้งมาตั้งให้เจ้าก็ก็ คือหุ่มกอแพงเดียวเพราะยังแพงเดียว ขึ้นไปใช้ตัวนี้แล้วก็มาตั้งตั้งแล้วสิกอ กอดอก
ทั่วหลาครับ ไข่เป็ดไข่ไก่
นี่นะ
เปิด โอ้
ใช่
แข้งเขา
ไปเลย มาแล้วมันมีอีกคนนะ
ได้กินได้มาหาหนึ่งกี่คนหนึ่ง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่สีไปหานี่เบิ่งเบิ่งเอา
โอ้ย
โอ้ยเฮ้ย ในบ่สบาย
ยังก็ ดวนยังก็ ใส่คุณใส่คุณอะไรไป กินเขาแบบธรรมดาเฉยๆเนาะงานเนี่ย
อืม
เซมึงอ่ะเอ้ย กดไหลย้อนอีกแล้ว กินข้าวเหมือนกันพี่น้องเลย
อยู่ไผอยู่บ้านนะ
หิวแห้ง
ยังกินได้เลย
ได้อยู่ได้พี่เนี่ย หอมใช่
เอาตัวนี้อีกแล้ว
เซมาบ่เสียเงินแล้วตลาดบ่มามัน ก็จะฮุบเป็นพ่วง
เซมาสองเลย
ขอสักแบตตู้น้ำเลยเด้อ
อืมเขา
ยังก็
เอากระเปิดคือเบิดไว้แท้
พอยังก็
แบบแบบลูก
เบิ่งเบิ่งมาไปเดินมา อย่าห้อง อย่าห้องน้องตื่น
แซ่บอยู่
ใจกัน
ฮะ
ใครเขา
เงา
วันนี้ไปห้องบอกฮะมันเป็นซื้อข้าวปุ้นเลยนะ
มีแล้ว น้องเนื้อ คันวา
เอาไปนะพันว่า
แล้วก็การสิบห้าใส่นี่มันก็
เออแล้วไปนี่แล้วนี่มันขึ้นเทิงไปแล้วบัด
ไอ้อยู่ในท้องมาขับปูนมาขับปุ่น
จะดำแล้วก่อนมือมากระปุ่นเนาะ
อืม มาวุ่นเทนไอ้วุ่นเทนแล้ว
ทำจะมาใกล้เด้อนี่เด้อข้อหยอดเราตอนนั้นนี่
ว่า เขาคือกัน ออกมาก็เลยยากเลยแบบนี้
อืม
ใครมากก็อดตัวไว้เพื่อนมันหย่องแก้มเธอ
ยังไงเธอก็จะไปเล่นดูอยู่ดอกร้านสีเขียว ร้านสีเขียวกับ หาอ้าย หาต้น
ก็จะให้เธอไปเรียนแท้เลยนะ
เรียนคลองแล้ว ไอ้ต้นบ่ แล้วกดปะแน่พี่น้องจะติดเบรกทั้งวันจะนี่แหละ อาจจะซื้ออยู่แล้ว มันให้ซื้อ จะเจ้าห้ามเหรอ
อืม
ห้ามบานประตูเลยพี่น้อง
ป้าตุก
มักนักๆถึงเนาะ
นักนักนะกระดูกกระดันขวด
พอกันใหม่พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วสำบายดี